สวัสดีครับพี่น้อง นี่ก็สิมาพบพ้อกับบ่าวเบิร์ดอีกแล้วนะครับเนาะ นี่สิมาพ้อกันครับ ในเมนู ผัดปลากระเบนพี่น้อง นี่ปลากระเบนลวกไปแล้วนะครับเนาะ กินได้หน่อยครับ ครับ เนี่ยเขาข้างหน่อย ฮ้อนจักหน่อยครับ น้ำมันเทลงไปครับผม ต้องใส่อะไรครับ เพราะมันได้ขั่วนะครับเนาะ เอาใส่เครื่องแกงเลยครับ เครื่องแกงเน้นๆ เนาะ ขั่วมันหอมครับ ขั่วพริกแกงมันหอมเนาะ หอมแล้วครับ จับเนื้อปลาลงไปคนโคเลนะครับเนาะ มันคือเนื้อปลาแค่ 2 ขีดครับ ขอยัดโคเลหน่อยนะครับเนาะ โคเลครับ โคเลหน่อย ใส่น้ำลงไปนะเนาะ คนนี้ไปพอเนื้อปลาเขาลวกมาแล้วครับ เอาเดือด น้ำเดือดนิดหน่อยครับ เดี๋ยวปรุงกันเลยครับผม ชูรส 1 ช้อนครับผม น้ำตาล 1 ช้อนครับ รสดีหน่อยครับผม คนหน่อยครับผม คนยังนะ เดี๋ยวมีแต่ไปนะครับ ต้องกินไม่ต้องไปทอดนะครับเนาะ ให้ผมลองกินไปจริงๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับผม ปล่อยมันเดือดสักหน่อยนะครับเนาะ เดือดแล้วครับ ใส่ผักลงครับ นะครับ อันนี้กระชาย พริก เกลือนะครับ กระเทียม หอมหัวใหญ่ครับผม ลงไปนะครับ โอเคครับผม ให้ผมคนอย่างไร ปล่อยมันเดือดนะครับเนาะ เอาดอกไว้นะครับ เหลือน้ำมันหอยครับผม น้ำมันหอยลงไป 2 หยด 3 หยด 4 หยดครับผม ลงไปครับ ปล่อยมันเดือดนะครับนะ มันจะคนให้มานะครับ มันจะคนให้เขานะครับเด้อ เดือดนะ สักครั้งนะครับเนาะ นี่คือทีเด็ดของเขา กะเพรามีครับผม ใส่ผักอีตู่ลงไปครับ จัดไป เอา ใส่ เดี๋ยวปิดฝาไว้ให้มันเดือดนะครับเนาะ ไปพี่น้อง ปั๊บ โอ้ย ฝาน้อยครับพี่น้อง ขออนุญาตแป๊บนึงครับผมนะครับเนาะ ปิดฝาลงไป ให้มันเดือดครับผม เอาไปร้อนๆ พี่น้องเอ้ย เราเปิดฝาชิมเบิ่งกันเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ ชิมเบิ่งนะครับผม สุดยอดครับผม เดี๋ยวตักใส่จานกันเลยครับผม